เอาละครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองก็มาเจอกับอันดับค่าพลังค่าพลังทีม 2,736 นะครับ ของเราก็มาในรูปแบบแผนเดิมนะครับ 4-2 เอ้ย 4-3-3 นะครับ CMF 3 ตัวนะของเราก็โอ้โห 4-1-2-3 มากิเลเล่กองรับเอาอยู่แน่นอนครับ โอ้โหกลางรุกโรนัลดินโญ่ and เมสซี่นะครับ แล้วก็หน้าเป้าเป็นซามูเอลเอโต้นะครับ หน้ารุก แบบว่าต่างวัยนะครับ <laughs> จะมายืนร่วมกัน ของเราก็มาในแผนของ อันโตนิโอคอนเต้นะครับ เล่น แผนเอาไวนะครับ ออกข้าง โอเค มา โรดี้แทงมาลุดโอ้โห พลาดพลาดพลาด โรนัลโดไม่ถึงนะครับ ไม่ได้บอลนะครับ แต่จังหวะนี้ดักก่อน เอาดักได้คริสเตียโนโรนัลโดยิงเลย โอ้โห ไม่เข้า โรนัลโด ฟอร์มนัดนี้เป็นอะไรลูกพี่ มันต้องเรียบร้อยแล้วระดับ มือสังหารมือพระกาฬนะ ไม่ได้จังหวะนี้ครับ ดักก่อน ไม่ได้ครับ ลูกนี้ เขามาในโมเดลทีมบาร์เซโลนานะครับ ของเรามาในโมเดลทีมของเรอัลมาดริดนะครับ ราชันชุดขาว เจอกันหน่อย <laughs>
Rodri es un jugador que me gusta mucho, por su extraordinaria sencillez para hacer
คิมิดเบียดได้ แทงออกมาลูกนี้
lo que tiene que hacer.
โอ้โห เสียบอลให้เขานะครับเอ้า
Su juego consiste
จ่ายติด
básicamente en dar pases cortos y formar triángulos,
เอาใหม่ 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 เซตเกมใหม่
lo que
เซตเกมใหม่
ejecuta a la perfección gracias a su agilidad mental.
ต่อบอลหน่อยต่อบอลหน่อย มาโคดาโด รอจังหวะครับ
Difícilmente lo van a ver complicándose
ไม่ได้ก็ไม่ไป
o haciendo algo de más.
โรดี้ ยกขึ้นมา โอ้ยกติดลูกนี้เสียหายหรือเปล่า ชิบหายแล้ว โอ้ จูเลียน อัลวาเรสด้วย กองหน้า เขาไม่ได้ใช้เอโต้นะครับ ใช้อัลวาเรสนะครับ ซานี่ โอ้ย ทำไมเขา โอ้โห เขาไม่รีบเลยนะทุกคน เขาไม่รีบแบบนี้ผมกดดันนะ ต่อบอลเรื่อยๆ อุ้ย โชคดีไป เกือบหลุด ถ้าเขาเล่นแบบไม่รีบอย่างนี้ผมจะกดดันนะทุกคน ยิ่งเขาครองบอลนาน คู่แข่งครองบอลนานเท่าไหร่เราจะยิ่งกดดัน โอ้โห เกินไป โอ้โห อุ้ย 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 เคลียร์ดิ เรียบร้อย 1-0 ยูเลียน อัลวาเรสนะครับ จบเลย โดนนำก่อน มา เอาใหม่เว้ย คิมิด ต่อบอลหน่อยเว้ย เอาหน่อย เอาหน่อย แทงมาลูกนี้ก็ไม่ ผ่านนะครับ
Qué error grosero de la defensa, no cabe otro término.
ตีอาเขาโยนขึ้นมา
¿Cómo van a darle tanta libertad en medio del área?
โอ้โห ห ม่งสู้โคมองไม่ได้
Prácticamente le dijeron, toma,
เหลือจะเชื่อ
toma, hacelo.
เอ้ยโอ้โห
Se abre el marcador. 1-0 estamos.
เขาต่อบอลโหดเกิน
Este gol los alivia.
สมกับเป็น โมเดลทีมบาร์เซ
Ahora hay que cuidar el arco propio
โลนาเลยนะทุกคน
para no sufrir.
<laughs> ต่อบอลโหดจัด เฮ้ยจะวันทัวไม่ได้หรอกโอ้ยก
Bien la defensa con este pase.
อุ้ย ออเวอเรสโอเซฟ โอ้เกือบไป ยังดีนะแม่งหม่งเบาเกือบไปเกือบไปเขาติด อย่ามาคิมิดป้ายมาโรนัลโดต่อจังหวะ แทงออกมาลูกนี้โคโด one two จ่ายถึงโรนัลโด one two run and chip หน่อยยกขึ้นมาพักอก ยิงโอเคโรนัลโดแก้มือได้ครับ1-1เฮ้ยอย่างสวย run and chip นะครับ ยกขึ้นมาโอ้โห assist อย่างงาม พักอกก็สวยนะครับโรนัลโดนะครับ เอาเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
Intuyó
1-1 เลยเว้ย
dónde tenía que ir el pase de su compañero.
เอาวาเลสเห รอเจอดีอาร์ตเข้าไป
Fue justo ahí. La combinación fue
โรดี้
excelente,
ฟิลิปขอติด
pero me resulta llamativa la pasividad de la defensa dentro del área.
ว่ายังไง จ่ายมาโตนาลี่ ยกขึ้นมาลูกนี้อย่างงามครับโคดาโดถึงโคโดทำไง เปิดโค้งโค้งเรียบร้อยเว้ย
Había chances de que empataran estos a la hora de definir.
2-1 เอาลำหน้าโอ้โหเกิน โอ้โหสะใจไปแล้ว โคดาโดแม่งเปิดสวยจริงทุกคนแบบโค้งๆอะเห็นไหม เห็นหรือเปล่า สวยจัด โอ้ยลูกโหม่งเราสู้เขาไม่ได้เลยเหรอเกินไปเปล่า โตนาลี่ โรดี้ คิมิดสายต่อบอลใช่ไหมเราเดี๋ยวต่อบอลแข่งกันบ้างโอ้โหจ่ายไปติดโรนัลดินโญ่ โรดี้ดักได้ครับโรนัลโด รอจังหวะ โรนัลโดพีคไปพีคมาเอา run and chip หน่อยคิมิดโยกขึ้นมาลูกนี้หลุดลูกนี้ทำไงโรนัลโด ยิงไปไหน โอ้โหพี่โดเฮ้ย
Un brillante pase por arriba.
โอ้ มาดริดนะเว้ยยิงบาร์ซ่าเลยดิโอ้โถเอ้ย เฮ้ยเขาเล่น โอ้ กองหลังเขาเป็นคริสเตนเซ่นแล้วนะครับ
Added time.
จังหวะนี้ครับ เฮ้ยลูกพี่ใจเย็นสิเขาก็เล่นใจเย็นเกินดูดิ เมสซี่ เมสซี่หลุดออกมาชิบหายแล้ว โรดี้ยังมาช่วยได้ครับโอเคแล้วจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์1-1นะครับ โหเป็นเกมแรกที่อัตราการครองบอลเราสู้เขาไม่ได้นะครับเขาครองบอล 55% เลยนะ ปกตินี้ผมจะครองบอล เยอะกว่าคู่แข่งค่อนข้าง หลายเกมเลยนะทุกคนแต่นัดนี้สู้เขาไม่ได้จริงๆเรื่องการครองบอลนะการทำเกม
El análisis de los primeros 45 minutos de la mano y de la gambeta
โหตึงจัด เขายังใช้หน้าเป้าเป็นอาวาเลนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นซามูเอลเอโต้นะ
Estuvo en desventaja, Supo reaccionar
เรา
y puso al rival sobre su flanco.
โอ้โห เขาแบบ
Un primer tiempo entretenido.
นิ่งอ่ะนิ่งแบบ นิ่งจัดอ่ะทุกคน
1-1.
เอาผมดักไว้แล้วจะจ่ายออกข้างเหรอไม่ได้หรอก
Ya vivimos los primeros instantes de esta segunda parte.
ลูเบ เดียส โตนา รี จ่ายมาโรดี้ ทำเกมหน่อยครับเทียโก้ป้ายออกมาห้องเครื่องของเราครับเทียโก้คันทาร่าเพลิซิกรอจังหวะ โรดี้ โยกขึ้นมาลูกนี้ทำสูตรครับถึงหรือเปล่ากินมันถึงหรือเปล่า ไปดิเอาชิบหายเอาลืมบอล จ่ายออกมาคันเซโลกลับมาที่กินมัน โยกโค้งๆขึ้นมาลูกนี้ได้มงแล้วโอ้โหเกือบได้อาคันตาร่าเกือบมงได้นะครับ กินมันก็มี pinpoint crossing นะทุกคนเปิดดีนะแต่ว่าค่าพลัง low loft pass อะ lofted pass เขาไม่เยอะนะแต่ว่าก็รู้สึกว่าเปิดดีนะ ไม่รู้ว่าโอ้โหอัลวาเรสโอ้ยยิงลูกนี้ โอ้โหเกินไป อัลวาเรสแม่งกระชากหนีไอ้มาควินยอสเฉยอะแบบมาควินยอสนี้ ค่าพลัง99นะเว้ยโอ้โหจะกระชากผ่านง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ก็เกินไปลูกพี่ เมสซี่โยนลงมาลูกนี้เพลิซิกมงเฮ้ยวอลเกอร์ stunning โอ้เฉียวเสา รอดตัวไป
Se esforzó mucho para dominar la pelota.
โดนยำ
Pudo haber sido un golazo.
ยับยับเลยทุกคน อย่างวันนี้ครับตอนนารุมายกขึ้นมา คันเซโล เฮ้ยแต่ติดปะเนี่ยโอเคยังผ่านคิดมันโอ้ยยังได้โตนารี่รอจังหวะไม่รีบ ฮาแลนด์พิงนะครับเทียโก้โยกขึ้นมาลูกนี้ได้หรือเปล่าไม่ถึงนะครับโอ้โหเขาไม่หลุดนะผมโอ้ยจังหวะนี้ผม run and chip ไป3รอบแล้วนะ <laughs> กระจายมาอัลวาเรสเฮ้ยมาคินยอสก็เกินไป ปล่อยอัลวาเรสมาเฉย อุ้ย โอ้โหโคตรลุ้น เลอรอซานี่หม่งไม่ได้นะเขาก็แบบเขาเล่นแบบโคตรนิ่งอ่ะ ยังได้ครับ ซาเน่โยนมาลูกนี้มงอุ้ยชนเสาอุ้ยเข้าแบบอุ้ยเกือบไป เกือบไปเฮ้ยติดชิบหายแล้วเอ้าเขาไม่ยิง มาเกเล่ซัดลูกนี้เอาฉลับโอ้โห โอ้โหเกินแม่งเล่นบอลแบบบาร์เซโลนา
Recibió el remate y no lo dudó.
ของจริงว่ะ มาดริดกลายเป็นรับรอสวนเลยนะ โอ้ลูกพี่ เราต้องเปลี่ยนแล้วแหละเพราะว่า เขาไม่มี Fighting Spirit นะครับโตนาลี่นะ ส่วนโรดี้น่าจะมี Fighting Spirit แหละโอเคเราก็ต้องเอาลงมานะ โอ้โหฮูเลียนอัลวาเรสร่างนี้ Power Player of the Week ทุกคน ลองไปเอามาใช้ดูนะเพราะทำไมมาควินยอสผม มันนี่วะ เสียเหลี่ยมบ่อยจังเลย จังหวะนี้ครับอินเนต้าอ๋ออันเดสอินเนต้านะครับเขาเอาลงมาแล้ว เอ้าผมดักไว้แล้วเทียโก้ป้ายมา ฮารัน
Pecado perder así la pelota.
โรดี้ป้ายมาเทียโก้จ่ายกลับมาที่ฮารัน
Y criterio
ฮารันรอครับแทงมันโอ้โหเกือบสวยเกือบสวย มาจังหวะนี้ดักบอลโอ้โหเกินถ้าเป็นคนทั่วไปนี่เขาจ่ายมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะอันนี้แม่งแบบ โอ้โห เกินไปว่ะยกมาลูกนี้มงโอ้เอ้าเป็นซามูเอลเอโต้แล้วมงข้ามคานไปนะทุกคน เขาแบบ เขาไม่กลัวเลยนะแบบไม่ตื่นเต้นเลยนะทุกคนเล่นแบบนิ่งจัดมาดูจังหวะนี้ครับคันเซโล กรีซมัน คาเซมิโร่รอจังหวะเห็นช่องจ่ายมาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์ป้ายออกมาลูกนี้เอ้าหลุดได้ลุ้นแน่นอนครับอยู่มาเปริซิก ยกขึ้นมาลูกนี้เอลิงฮาลัน เรียบร้อย2-1เว้ย โหเด็ดขาดจัด super sub 2คนนะครับ ประสานงานร่วมกันอีวานเปริซิกแล้วก็เอลิงบาลฮาแลนด์นะครับ โอ้โหชนะหรือเปล่านัดนี้ถ้าชนะนี้แบบ สุดตึงอ่ะเอ้าแต่จังหวะนี้ครับเบียดไปก่อนคาเซมิโร่มีแรงนะครับเพิ่งลงมา ดีเจม จ่ายมานะครับเพริซิกรอจังหวะอีวานเพริซิกจ่ายกลับมาเฮ้ยสวยเอ้ยไม่ถึง ฮาแลนด์มาช่วยได้ครับคาเซมิโร่จ่ายมา คันเซโล กรีซมัน รอจังหวะจ่ายกลับมาคันเซโลป้ายเอ้าพลาดลูกนี้เรียบร้อยไหมเนี่ย โอเค กรรมการเป่านกหวีดทันเวลาพอดีนะครับ Wanted Channel ชนะไปด้วยสกอร์2-1นะครับ ไอตัวนี้มีโหดแน่นอน ID เนี้ยคนเล่นคนเนี้ยโหดจัด ผมบอกเลยตึงชิบหาย เล่นนิ่งจัดอะนึกว่า pro player นะเล่นตึงมากทุกคน โอ้รอดตัวไปอีกแมตช์หนึ่งนะครับก็กลับขึ้น rank 1,800แล้วนะครับ Wanted Channel ก็ฟอร์มกลับเข้าฝักเข้าฝาแล้วนะครับกลับเข้ามาแล้วจะลุยขึ้น 1,900 ต่อไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะทุกคน เนี่ยเห็นไหมฟอร์มผมมาแล้วนะชนะรัวๆนะครับ โอเค ว่าแล้วดิวิชั่น1โหดจัดทุกคนนับถือครับคนนี้เก่งมากๆครับ ทีมก็โหดมากทุกคนโอเคครับผมก็ไปแล้วนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ